ดีมากเลยค่ะวันนี้ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับน้ำมนต์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเชียงใหม่นะคะ นั่นก็คือเชียงดาวนั่นเอง ก็จะพาทุกคนไปชมบรรยากาศฟินๆของเชียงใหม่ในหน้าฝนนะคะ โดยเราจะพาทุกคนไปที่เชียงดาวค่ะทุกคนโดยทางโดยรถไฟนั่นเองนะคะ ไฟจะออกเวลาประมาณ หกโมงสิบนาทีนะคะ แล้วก็เราน่าจะไปถึงเชียงใหม่กันประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ ก็ระหว่างนี้ก็ชมบรรยากาศบนรถไฟไปก่อนนะ เดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะทุกคน ตั้งแต่มายังไม่ได้ทานอะไรเลยนะคะ ก็ตอนนี้ประมาณ สามทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวณมนจะขอตัวนอนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาเจอกันที่เชียงใหม่นะสำหรับวันนี้ ฝันดีค่ะ สวัสดีเช้าวันที่หนึ่งกันนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปเชียงใหม่กันนะคะ บรรยากาศดีมากตอนเช้า ทุกคนคะตอนนี้ณมนมาถึงสถานีรถไฟจังหวัดเชียงใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปนั่งรถแดงนะ เพื่อที่จะไปต่อรถที่สถานีช้างเผือกไปยังอำเภอเชียงดาวนะคะ
ไปไปลงตรงไหนตลาดช้างเผือก
บขส
คิวรถช้างเผือก
คือรถช้างเผือกค่ะ
อ๋อครับผมท่านละห้าสิบบาท
เท่าไหร่ ตอนนี้น้ำมนต์มาถึงสถานีช้างเผือกแล้วนะคะ ก็ไปเช็คเที่ยวรถเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะไปทานข้าวก่อนนะคะ ตอนนี้ประมาณแปดโมงค่ะทุกคน ข้าวมันไก่ เดี๋ยวเราไปทานข้าวมันไก่กันโอเค เราอิ่มกันแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำมนต์จะพาทุกคนไปซื้อตั๋วรถไปเชียงดาวกันนะคะ เมื่อกี้ไปเช็คตั๋วมาแล้วราคา สี่สิบสี่ บาทนะคะไปเดี๋ยวเราเก็บกระเป๋าแล้วก็ออกเดินทางกันเลยค่ะทุกคน ไปเชียงดาวค่ะ ลงตรงโลตัสค่ะ คนตอนนี้น้ำมนต์มาถึงที่อำเภอเชียงดาวแล้วนะคะ โดยลงตรง โลตัสนะ ก็เมื่อกี้โทรหาร้านเช่ามอไซค์นะคะโกโก้โฮมนะ ก็เดี๋ยวรอสักพักเดี๋ยวเขาจะเอารถมารับเราไปทำสัญญาที่ร้านฝนตก ดีที่มีกระท่อม ว้าย โอเค ฝนหยุดตกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกันต่อเลย ทุกคนถนนเส้นนี้สวยมากเลยค่ะนี่ ฮ่า ถนนเชียงดาว ถนนในฝันของหลายๆคนนะคะ ชื่นใจต้นไม้ใหญ่มากค่ะทุกคน ไปไปกันต่อนะ หิวข้าว ดูสิ มีลำธารน้ำใสๆด้วย มาแล้วค่ะทุกคนผัดไทยนะ นี่เลย นี่เลยนะคะ น่าทานมากเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวเราทานข้าวกันนะ จะได้ไปต่อนะคะ อีกแค่ประมาณสิบโลเองค่ะทุกคน ก็น้ำมนต์เอามอไซค์มานะคะ ก็จะเป็นว่า มอไซค์คันนี้ก็คือ ยี่สิบบาทนะ แล้วก็คนขับอีก ยี่สิบบาท รวมเป็นทั้งหมด สี่สิบบาทนะคะ ไป หลังจากที่เราจ่ายตังค์เสร็จแล้วเราก็จะ ไปกันต่อกันทุกคน คน ถนน เละมากเลยค่ะวันนี้ อ๋อ ทางนี้ใช่ไหมคะ โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดู ข้างในนะคะ แต่นั้นแต่น อ่า เนี่ยค่ะ นี่เลยค่ะ ห้องน้ำนะคะ มีฝักบัวนะ กระจกนะคะ ชักโครก ไม่มีน้ำอุ่นนะทุกคนนะ อากาศแบบว่าดีมากนะคะทุกคน แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากมาแบบพักผ่อนนะ แต่ต้องบอกว่าสัญญาณที่เนี่ยมันจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็คือสัญญาณเน็ตนะคะ จะไม่ค่อยมีนะ ยังไงถ้าใครต้องใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ วิวแบบสวยเลยค่ะ ม่านหมอกเชียงดาวโฮมสเตย์นะ แบ่งออกเป็นสองแบบด้วยกันนะ ก็คือแบบเต็นท์แล้วก็แบบบ้านเป็นหลังแบบที่น้ำมนต์นะ ราคาก็จะมีสอง rate ก็คือถ้าเป็นหลังเนี่ยเขาคิดต่อหัวคือหัวละหกร้อยบาทนะคะ แล้วก็แบบเต็นท์นะ ก็คืออยู่ที่หัวละห้าร้อยบาทนะคะ พร้อมอาหารสองมื้อด้วยกันนะคะ ยังไงถ้าจะมาแนะนำให้จองล่วงหน้า เดี๋ยวน้ำมนต์จะพาทุกคนไปเดินเล่นในหมู่บ้านนาเราใหม่นะคะ ก็น่าจะมีที่พักโฮมสเตย์หลายๆที่แล้วก็ น่าจะมีร้านค้าให้เราได้แบบซื้อขนมมาไว้ทานกันในช่วงค่ำนี้นะคะ ดูข้างหลังสิทุกคน หืม พอฝนมาหมอกก็มาเลยนะคะ ไปค่ะ ก็ไม่น่าจะได้ไปไหนแล้วนะ เดี๋ยวน้ำมนต์จะซื้อขนมนะคะ ในร้านค้าพี่เขาแล้วก็กลับที่พักเลย อาหารเย็นวันนี้นะคะ นี่ก็จะมีต้มจืดนะคะ ไข่เจียวนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นน้ำพริก ตีสูนะคะ อ่า แล้วก็มีผัดกะหล่ำค่ะ ข้าว โอ้ เยอะมาก โอ้โห ฝนตกค่ะทุกคน อาหารเช้ามาแล้วค่ะทุกคน นี่เรามาดูว่าเป็นอะไรนะ นี่เลย โอ้ ก็ข้าวต้มนะคะ ไข่ลวก อากาศดีมากค่ะทุกคน พอดีฝนมันเพิ่งซาด้วยนะคะ ก็เลยว่านี่แหละเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างกัน ดูอากาศสิทุกคน มันดีมากเลยโอเคค่ะทุกคนไปเราออกเดินทางกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกันข้างหน้านะ แล้วก็ไปดูว่าระหว่างทางเนี่ยมีที่ไหนให้น้ำมนต์ได้จอดพักบ้างนะคะ น้ำมันก็จะหมด
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ขอบคุณนะคะพี่ ขอบคุณมากค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ แถวนี้มีร้านกาแฟไหมคะ
นี่บ้านฮักอ่ะ
บ้านฮัก
เสื้อขาว
อ๋อ บ้านฮัก
ไปนิดเดียว
โอเค ขอบคุณค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้น้ำมนต์พาทุกคนมาที่วัดถ้ำเชียงดาวนะ ก็เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูในถ้ำนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวตามน้ำมนต์มาเลยค่ะทุกคน ค่าเข้าก็จะคนละยี่สิบบาทนะคะทุกคน ถ้ำเชียงดาวหรือว่าวัดถ้ำเชียงดาวนะคะ ทุกคนก็ขับออกจากเชียงดาวเนี่ยสักประมาณ ห้ากิโลได้เออประมาณนะคะ ก็จะ ผ่านวัดถ้ำเชียงดาวก่อน โอ้คือสวยมากค่ะทุกคน ถ้ำคือแบบ สวยมาก คือทางเดินเขาค่อนข้างกว้างนะคะทุกคนนี่ กว้างมาก แล้วภายในถ้ำก็กว้างมากค่ะ สวยมากด้วย ข้างบนนี้ค่ะ ก็จะมี น้ำมันหยดลงมาตลอดเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราออกทางเดินกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็เราออกจากถ้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำมนต์จะเอารถไปคืนที่โกโก้โฮมนะ แล้วก็จะนั่งรถประจำทางกลับไปที่เชียงใหม่นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม แล้วก็พบกันใหม่ อี พี หน้า ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นต้องรอติดตามนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ